พันก็จะเสียเมื่อบ่ได้นะสี่หน่วย
เนี่ยที่ด้วยใหญ่แท้ เบอร์ถ้วยเดียวตั้งหนึ่งหมื่นกีบ
สิบพันกีบ เดี๋ยวนี้ก็ท้องสามมือมานี่เริ่มหนาวพี่น้องเอ้ยทั้งหนาวทั้งลม นี่มักหมูก็สิอยู่ตอนหนาเฮาเดี๋ยวสิไปซื้อว่าจากสิบพันนี่สิได้หลายส่ำหลาย
เริ่มเบิดแล้วเด้เนี่ยเนาะ
อืม สมมุติว่าใส่ถุงไว้เป็นถุงบ่
ใช่
คันบ่ได้ใส่ถุงน่ะไปซื้อเออนี่เป็นถุงเป็นถุงอยู่
เล่นเอาหมังโมบ่เบรกเด้อ
<laughs>
ใช่เบิ่ง
นี่มักหมูได้แห้งอยู่บ้านนั่นนี่
เป็นหน่วยว่าหรือเป็นธงธงละสิบ
เป็นหน่วยเด้จังได๋
ได้เป็นหน่วยหน่วยละห้า
ฮะหน่วยเอ้ยหน่วยละห้าบ่หน่วยไง
หน่วยห้าพัน อันนั้นสี่ร้อยสิบ
เฮ้ยสี่หน่วยสิบชุบบ่ตัวนั้น
ตัวไหน
ชุบ
ไปเบิ่งเบิ่ง
หน่วยใหญ่แฮงเลย
พัน
เอาคือบ่เอาธงอาชีพให้สิ่งใหญ่
ว้ายมันสิสุกบ่ สุกบ่
รับประกันโลดเรื่องซุกค่ะ
น้อยมันจะทุกคือกันเป็นแฮนี่นี่นี่
เออถุงนี่เป็นถุงนี่สิบพันค่ะว่ะ
ใครจะได้มั่งหน่วยแฮงใช่ไหม
ฮะ
ไว้ต้มบดนี่
โอ้ยแต่มันชุกอยู่แล้ว
อ้าวมันได้มันทุก
ได้ได้ไปดู โอ้ทุกแท้เนาะ
เออแต่สุกของเพิ่นนะ
อันอันหามันซุกเบิด ขนาดน้อยๆนี่ก็ยังซุก แค่เนี้ย
นี่นะถุงตัวนี้นะป้องจะ
ทงละทงละสิ
ถุงหนึ่งสิบพันเพิ่นเอาถุงบักใหญ่ๆหนึ่งเท่าไรหน่วย
นี่วะตัวนี้
นี่อะถุงตัวนี้นะ มักมูราคาถูกๆพี่น้องเอ้ย
นี่วะ
สิบพันอยู่สามเมื่อบ่รอด เออ
เอ๊ะ นี่วะ
มาโต้ตัวนั้นนะสี่หน่วยสิบพันค่ะ
อันนี้มันหลายหน่วยเท่าไหร่นี่
นายเยอะมาหักหน่อย
อาจารย์เอาสี่หน่วย
เอาไปสี่หน่วยเพิ่นไหน สี่หน่วยสิบพัน
เอาจังไง ลุกคือกันเลยไว้นี่เนาะ
เออเลือกอันไหนเลย นี่มันก็ สี่หน่วยสิบพันเพิ่นว่า
โอ้ยถูกประซ้ำพอตัวนี้ว้าวหน่วยนี่
นี่นี่นี่อันหน่วยนี่หน่วยหนึ่ง
อ๋อหน่วยนึง
เออ
หน่วยนี้วะ คือหน่วยใหญ่
แม่นบ่ตัวน่ะ
ตั้งนี่ก็ได้
เออ
นี่ตัวนี้แม่น
สาม อุ้ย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  กิ่งคลึงคลึงค้างมากเลย
แม่นละหน่วยนี้ก็ได้
เออซุก
อ่าแม่นแม่นหน่วยนี้ก็กำลังได้สามมา
นี่เล่แม่นบ่หน่วยนี่
บ่แม่น
หรือบ่ได้
แม่
เฉพาะ
แม่นแล้วนะเอ้า
มันเป็น
ให้แม่รถเป็นอะไร
<coughs> ใช่เบิ้ง
แม่นก็แม่นนะ
เฮ้ยเอาแต่แม่กัน
แม่ค้าเพิ่นใจดี คุ้มเพิ่นสักหน่อย เนาะเงินพันบาท
มะม่วงปลูกเองวะเนี่ย
เมื่อปลูกเอง
เออ มะม่วงเพิ่นปลูกเอง
ออกเป็นเงินเออ
สิบพันก็จะเสียเมื่อบ่ได้นะสี่หน่วย
เนี่ยที่ด้วยใหญ่แท้ อ่าได้ครับได้
ได้ได้
ไป
นี่พี่น้องหมกหมู
ถอยหน้าถอยหลังอยู่เจ้ารถ ไปไป ซื้อมักหมูเอาเมื่อกินพี่น้องเอ้ยสิบพันได้มักทันได้หลายหนึ่ง
โอเคโอเคข้าถือหมู อืม
มันแม่นมันแจ้ง กะโอเคพี่น้องหลังจากที่ สบายดีกะ <laughs> หลังจากที่ข้อยซื้อมักหมูมาแล้วนี่เดี๋ยวข้อยสิแวะกินเฟอก่อนเนาะบ่ได้กินเฟอนี่ก็หลายมื้อแล้วพี่น้องแต่มานี่บ่ทันได้เฮ็ดกินเฟอจักเทื่อถ้าบ่มีกินเฟอก็แสดงว่าบ่แม่นสาวน้ำได้แหละ <laughs> มื้อนี้ก็เลยสิมาแวะกินเฟอ
ไปไปสั่งมันก่อนดิ
เปลี่ยนร้านใหม่พี่น้องเอ้ยลองเปลี่ยนเบิ่งว่ารสชาติมันสิเป็นอะไรเปลี่ยนเปลี่ยนร้านไปเรื่อยๆบ่แม่นร้านเก่านี่แต่ว่าซื้อหมูอยู่กลางโพนสีให้สิบพันด้วยซ้ำเมื่อบ่ไหลพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิไปแวะกินข้าวเปียกก่อนพี่น้องแล้วจังสิมื้ออันนั้นสิไว้เด้อนี่ก่อน
รถหมา
เอ้าข้าวเปียก จ้าเด้
ค่อยบ่กินดอก
เอาไปกินบ่
อืม
กิน เอาข้าวเปียกถ้วยหนึงค่ะ นั่งอยู่นี่บ่ เดี๋ยวสั่งเพิ่นเอาข้าวเปียกให้ก่อน
เดี๋ยวรสลองรสชาติวะ
เออลองรสชาติว่ามันสิแซ่บบ่หรือว่าบ่แซ่บหั้นนะเราต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ <laughs> มันสิกินตัวเก่าอยู่หั้น เดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดให้ซะก่อนแต่ว่าก็ค่ำแล้วแหละตอนนี้ก็ตะเว็นใกล้สิตกดินแล้ว ห้าโมงกว่าแล้ว กินแล้วก็สิได้เข้าเมือพู้นน่ะกินอยู่บ้านผักขะยานาทรายเนาะ บ้านนาทราย ทางแวเข้าเมือบ้านชมสะอาดหั้นแหละเพราะมันเป็นทางลัดไปทางนั้นมีหลายทางเข้าไปบ้านชมสะอาด สมสะอาดชื่อบ้านก็
แต่ก็คอยรับไว้นี่ แต่มันเป็นผงทราย
ผู้ชาย
ไอ้นั่นมันจะมีผีประชานะฮะประชาลัดนี่ตำรวจมาก่อนนะ
ดีไปดีได้พี่ภาษา
อืมตำรวจ
ดีเฮ็ดจ้ะเมื่อเลยเมื่อทางไหน
จะเมื่อนตั้งวัดน้อยไปแล้ว
เนาะมันไกล
เมื่อแต่นี่ก็ย่านแต่ว่า
ทางไหน
ทางนี้
ย่านมองไหน
ย่านผีประชา เดี๋ยวเขากลับขึ้นพุ่นบ่
เออ
กลับขึ้นพุ่นบัดใกล้ได้ใกล้เดี๋ยวได้ เพราะว่ามันลัด
อ่าวิปปั๊มน้ำมันอะกับผักขะหยา
กลับขึ้นเนาะ
เออ เดี๋ยวโอเคพี่น้องเดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดให้ก่อน มาแล้วมาแล้ว
กำลังเปิดบ่เอ่ยหรือเปิดแต่โดนแล้วบ่
เปิดได้แปดเก้าเดือน
โอ้ ทดสอบก่อน ถ้ามันแซ่บเดี๋ยวจะมากินดูๆเนาะ
มันแบบเรียกทำได้ เอ้าบวงขอลุบละ
ซีนอะไร ซีนอะไร ชิ้นงัวหรือชิ้นหมู
น้ำแดงต้องใส่แจวลงไปนัวอยู่นะบอกเลย
อ่ะ เสือยังพันมาจะนะ
นัวแท้เฮ้ย
อืม
จะได้มาเชีย
แนมรุ่นเขาเลย เครื่องปรุงในหม้ออันบ่
อืม โอ้ย
แชบไหม
ยังบ่ทันได้กินยังมาถามล่ะ หน่วยอยู่
หืม โอ้ยกินแต่กินแต่ละเจ้า
เบิ่งสิล่ะ บ่อยากคักปานใด
หืม
บ่อยากคัก น้ำลายโพด มาชิมก่อนพี่น้องเอ้ย
เราว่า เราว่าเขาจะกินสองคนเด้
อืม เดี๋ยวชิมก่อนจะสิบอกว่าแซ่บหรือบ่
ออกจากห้านเพิ่นก่อนเด้
อืม ออกจากหาทุกคนจะสิบอก
แซ่บก็ว่าไปดิ
แซ่บ แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย อยากเป็นน้ำตาจะไหล อืมแซ่บแท้เด้ ไปหากินอาหารมา
เล่นน้ำ
กินอาหารแน่มือนะ
หืม รีบกินรีบกิน
อืมแซ่บหลายจนกัดซบตัวเองกัดพุงแก้มตัวเองไปพวงอยากมันก่อนนะฮะอยากวะ
อืมอยากคือกันจะกินเบิดบ่จ้ะนะ
บ่แล้วเว้ย
คันบ่เบิดก็จะกินแฮ่ <laughs> ข้อยก็อยากคือกัน
ขึ้นมา
พอแล้ว
แซ่บบ่เราต้องแบ่งกันกินพี่น้องเพราะว่า ยามนี้เราก็ต้องสามัคคีกันถ้วยเดียวเรากินนำกันอิ่ม
บ่เห็นดอกลูกเขาบ่ตับ
ตั้งนี่สิเห็นเนาะฝาโซกินเบิดติวะ
เข้าเมื่อบ่
อืม
วาย
มันค่ำแล้วจนน่ะบ่เห็นหุงทางได้เหมือนย้านได้เนี่ยย้าน
ยังมีคนแย่บอกอ่องครับ
อืม นี่หานพวกสิไปทางถนนพี่น้องบ้านนาซ้ายนะตะเวนกำลังสิตกดินนี่รถใหญ่
อือฮึ ใช่แพะ
อืมแซ่บเลยกินผักมาได้หลายหนึ่งกินกินจังสิได้ใหญ่ไวๆ <laughs> เนี่ยผักปุ๋ยกะปิเนี่ยอือเตอกินคืออยากเลยเออแซ่บหลายเนาะ
อืมโอเคโอเค
เปิดตั้งน้ำมากินนะ
มาเลยมาเลย
นี่อาหารเพิ่นก็สิอยู่แถวนี้พี่น้อง
เดี๋ยวเรามาถามราคาก่อน
กินแนะนำฮะ
กลับมาเลยเบอร์ถ้วยเดียวตั้งหนึ่งหมื่นกีบ
สิบพันกีบ
โอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวโอเคคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละจังได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พวกเราสองคนคือเก่าพี่น้องสบายดี บ๊ายบาย